ฆาตกรสามารถควบคุมจิตใจของเขาให้ไปฆ่าคนได้ไหมครับ แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าได้หรือไม่ได้ แต่ผมพูดตอนนี้ก่อนว่า ถ้ามารซาตานหรือวิญญาณไม่เปลี่ยนแปลงจิตใจเราให้คิดเหมือนมันก่อน มันใช้ร่างกายเราไม่ได้ แต่ถ้ามันหาคนที่รักความรุนแรงอยู่แล้ว เจอพ่อทำร้ายตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เกิดมามีอาการรุนแรงอยู่แล้ว ชอบดูคลิปวิดีโอยิงเป้าตัดหัวกันอยู่แล้ว แปลว่าจิตใจของคนคนนั้นโน้มเอียงที่วิญญาณแห่งการฆาตกรรมสามารถนำจิตใจเขาเอาร่างกายไปฆ่าคนได้ เหมือนผมพูดกับใครบางคนที่นี่ ถ้าจิตใจของคนคนนั้นรักเดียวใจเดียว ฉันจะไม่นอกใจภรรยา ฉันจะรักแจ่มจันทร์และเป็นพ่อแม่ของนำทัพ นำรักไปจนถึงวันที่หัวงอกก็ยังจะรักเมียคนเดียว
Yeah.
ถ้าจิตใจของคุณตั้งใจแล้ว คุณตั้งในใจคุณแล้วว่า กูจะมีเมียคนเดียว สวยยังไง กูก็ไม่เอา แม้ว่าวันหนึ่งคุณเจอแม่ชมยงมาทัก inbox เข้ามาอาจารย์แชมป์ช่วงนี้อาจารย์แชมป์เล่นกล้ามหล่อจัง แปลว่าวิญญาณการล่วงประเวณีอยากทำให้ร่างกายผมไปหลับนอนกับคนอื่น แต่มันทำไม่ได้ เพราะจิตใจของผมไม่ได้เล่นด้วยกับมัน ผมกำลังพูดให้คุณเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณ งานของพระเจ้าคืองานของการเปลี่ยนแปลงจิตใจของมนุษย์ให้กลับมาคิดเหมือนพระเจ้า
เอเมน
ก่อนหน้าที่ผมไม่เชื่อพระเจ้าผมคิดว่าถ้าผมรวยผมก็จะมีเมียหลายคนมีเด็กอีก2 คน เพราะใครๆก็มี นะครับเจ้าของธุรกิจในแวดวงป้าผมเขาก็มีกัน ทำไมมีตังค์แล้วมีเด็กไม่ได้ใครๆเขาก็มี กันหมดอะถ้าเลี้ยงไหวอะ เพราะว่าถ้าจิตใจคุณเชื่อแบบนี้ ไม่ต้องรอให้มีตังค์หรอกครับไม่มีมันก็มีเด็กครับ จริงไม่จริง แต่พอจิตใจเราหันมาวางอยู่บนพระคัมภีร์ไบเบิลเจ้าจะละจากบิดามารดาสามีกับภรรยาจะผูกพันกันเจ้าจะเป็นเนื้อเดียวกันจะไม่มีใครมาคั่นกลางระหว่างเจ้าจนกว่าความตายจะแยกเจ้าออกจากกัน พอเราเข้าใจเรื่องนี้พอจิตใจเราเปลี่ยนมาคิดแบบพระเจ้า วิญญาณการล่วงประเวณีจึงเข้ามาแทรกแซงไม่ได้ พระเจ้าจึงต้องการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราด้วยการให้เรากินพระวจนะคำอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลจนจิตใจเราเปลี่ยน พระเจ้าจึงอยากให้ท่านเลือกที่จะคบคนเพราะถ้าท่านเลือกคบผิดคน ความล้ำลึกของเนื้อจิตใจเป็นวิญญาณ แม้ว่ามันไม่ใช่วิญญาณแต่มัน มีปัจเจกความเป็นบุคคลของเราอยู่ในนั้น นั่นหมายความว่าถ้า คุณเอาจิตใจของคุณไปนั่งอยู่กับคนที่ชอบล่วงประเวณี แรกๆคุณก็จะไม่เห็นด้วยหรอกครับ เฮ้ยดูดิคนนี้สวยป่าวะเฮ้ย ตูมๆเลย แรกๆก็เฮ้ยไม่โอเคว่ะ แต่ถ้าคุณสะสมชั่วโมงกับเขาคุณนั่งกับเขาวันละ6 ชั่วโมงทุกวัน สัปดาห์แรกเฮ้ยไม่ตุมตุมมึง ผ่านไป3 เดือน ตุมตุมเป็นยังไงเหรอ อันนี้กูว่าไม่ค่อยตุ้มว่ะ อันนี้โอเคเนี่ยตุมตุมว่ะ ฟังนะครับจิตใจของเรานั้นสามารถแปรผันตามสภาวะข้อมูลที่รับ
อืม